ภายในวัดมณีวงศ์นะครับเขาก็จะมีร้านกาแฟนะครับ ดูแล้วแบบ สวยงามเลยล่ะนะครับ เหมือนกับอยู่ในวังพญานาคจริงๆ กาแฟอร่อยๆนะครับ อ่า เหมือนอยู่ในวังพญานาคเลยนะครับ เราเข้าไปชมวังพญานาคมาแล้วนะครับ เราก็มา นั่งดื่มกาแฟ สักแก้วก่อนนะครับ เข้ามาในร้านนะครับ มันเหมือนถ้ำเลยล่ะนะครับ เหมือนเป็นอยู่ในถ้ำเลย เออเข้าใจจัดรูปแบบนะครับ สวยงามเลย สวยงามดี ด้านนอกครับ ด้านนอกก็จะเป็นน้ำตกด้วย ด้านนอกเป็นน้ำตก ดูนะครับร้านกาแฟ ดูดีเลยล่ะ ดูดีเลยล่ะนะครับ
อ้วกอ่ะจะปิดพัดลมเอง
ที่นั่งก็ดูดีอยู่
เท้าก็
กาแฟสักแก้วก่อนนะครับ
พัดลมเป็นนี่ไงเป็นแบบ หลังคาระดับ ระดับ
คอกาแฟต้องไม่พลาด อร่อยเข้มข้น เหมือนอยู่ในถ้ำเลยนะครับ อยู่ในถ้ำเลยนะ ติดแอร์เย็นสบาย นั่งก่อน หามุมนั่งก่อน